D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปล่อยจอยจอยกันไปนะคะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นกับนี่เลยทุ้มอยู่ในใจนะคะไม่ได้ฟังนานมีคนต้องการฟังจัดไปนะคะคุณขอมาทางแอปพลิเคชันเอทามฟังฟินฟังไปกลับมาคบกันเถอะนี่อ้อมชั่งใจมากระหว่างชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอกับกลับมาคบกันเถอะถึงจุดที่ว่าเอาไงดีวะเอาไงดีวะกินกินออกถี่หรือว่าพี่จะเอายังไงกับกินดีพี่จะเปิดสองเพลงเลยก็ดูจะแบบเฮ้ยไม่ได้ถ้าพี่เปิดกินสองเพลงต่อพี่ก็ต้องเปิดอีกคนหนึ่งสองเพลงต่อแล้วก็ต้องมีอีกคนหนึ่งสองเพลงต่อพี่จะทำยังไงพี่ต้องตัดสินใจอ่ะพี่ก็เปิดกลับมาคบกันให้กินไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาวนอยู่ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอไปจริงๆก็มีเพลงอื่นด้วยนะที่อยากเปิดว่าปวดหัวเยอะเหลือเกิน แล้วก็ต่อกันที่ดอกไม้ไฟแล้วแบบตอนที่เปิดแล้วฟ้าฝนมันอึมครึมอ่ะคุณผู้ฟังมันรู้สึกว่าแบบ สำหรับอ้อมมันใช่ พอฟ้ามันมืดๆแล้วดอกไม้ไฟมีความรู้สึกว่ามันใช่ว่ะมันใช่ต่อกันที่หลบฟ้าแล้วก็ปล่อยจอยนะคะเรียงเพลงให้กับสลับกันไปสลับกันมาแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นขอบคุณที่คุณผู้ฟังขอแล้วก็ช่วยกันเลือกไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของพื้นที่ก็แล้วแต่เรายังติดต่อกันได้เรายังดูแลกันได้โดยทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเพราะว่าอะไร ก็บางคนก็เนี่ยเตรียมที่จะกลับบ้านส่งข้อความมาว่าฝนตกแล้วค่ะพี่ตอนนี้พอดูใน Google Map เอ่อบวกสิบแปดนาทีไปแล้วยังไม่ทันได้เริ่มต้นเลยเพราะว่าเราเราดู Google Map มันจะบอกเวลาที่คาดการณ์ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีบวกเอาไว้ ยังไม่ทันได้เริ่มออกจากที่ทำงานบวกสิบแปดแล้วเหรอแล้วไงต่อเราก็ต้องนั่งกันยาวๆเหรอวันนี้อ่ะพรุ่งนี้หยุดใช่ไหมคะคุณผู้ฟังส่วนใหญ่หยุดสิบสาม สิบสี่หรือหยุดสิบสามอ่ะเขาหยุดกันกี่วัน ไหนลองบอกมาสิอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาหยุดกันกี่วันแต่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังต่อให้เป็นวันหยุดและเรามีแผนไปไหน ยังไงซะเรายังคงจะต้องดูแลตัวเองนะคะถึงแม้ เขาจะบอกว่า มันไม่ใช่ pandemic แล้วอะกับ เอ่อโควิดใช่ไหม คือแต่ตอนเนี้ย แต่ละคนที่เป็นอะผลตรวจมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคนรอบตัวอ้อมเนี่ยคนที่รู้คนที่เห็นหน้ากันเนี่ยก็ตรวจเจอสองขีดหลายคนเวลาที่เป็นน่ะไล่กัน แต่บางคนน่ะ หายหายไล่ในที่นี้คือเหลือขีดเดียวแล้วนะ แล้วเหลือขีดเดียวตอนเนี้ยก็คือใส่หน้ากากแล้วมาทำงานได้เพราะว่าเขาให้หยุดประมาณแบบก็ตามขีดที่หายอ่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ยังสองขีดก็ยังพักอยู่บ้านอยู่ แต่ประเด็นคือ บางทีเจอวันสองขีดอ่ะวันถัดกันวันเดียวแต่ขีดไม่ได้หายไล่กันวันเดียวนะ มันบอกไม่ได้จริงๆแล้วพออ้อมถามว่าเฮ้ยเป็นแล้วรู้สึกปลดล็อกไหมเพราะว่าบางคนเขาก็อ้อมจะมีเพื่อนที่เต็มเลยหลายเสียงมาก เฮ้ยเป็นแล้วมันดีดียังไงอะปลดล็อก นี่ก็แบบเอาจริงไงเราต้องปลดล็อกกันแบบนี้เลยเหรอวะอ้อมก็ถามบางคนที่เพิ่งเป็นล็อตหลังใช่ เป็นแล้วรู้สึกปลดล็อกกับเขาไหมไม่อ่ะไม่เป็นอ่ะดีแล้ว ไม่ต้องเป็นอ่ะดีกว่าแต่ถ้าเป็นก็รักษาแต่ไม่ได้รู้สึกว่าปลดล็อกเหมือนใครเพราะฉะนั้นในแต่ละคนมีเขาเรียกว่าความรู้สึกกันแต่ละแบบไม่มีอะไรผิดนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือถ้าเป็นสิ่งที่เรารับผิดชอบได้คือ ถ้าสองขีดพยายามอย่าเพิ่งออกไปไหนต่อให้คุณมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการและไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใส่หน้ากากใช่ไหมคะล้างมือเว้นระยะห่างและถ้าคุณสองขีดคุณจะมีโอกาสเจอเพื่อนหรือเจอใครก็ต้องบอกให้เขารู้ว่าคุณมีสิ่งตรงนี้นะ เผื่อต้องทานจะเปิดหน้ากากใส่กันมันไม่ควรใช่ป่ะ ถ้ามันจะต้องทานข้าวร่วมกันอ่ะถ้าจะสองขีดก็อย่าพึ่งเลยนัดกันวันหลังก็ได้ดูแลตัวเองให้มากๆค่ะคุณผู้ฟังเพราะอะไรอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นหวัดหรือเราจะเป็น โรคอะไรเพราะมันมีอาการเบื้องต้นที่ค่อนข้างคล้ายกันและถ้าเกิดว่ายังมีการขอความร่วมมือว่า ตรวจหน่อยไหมเพื่อความสบายใจของเพื่อนที่จะเจอ อ้อมว่าถ้าเราไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปเจอเขาแต่ถ้าเราโอเคที่จะตรวจทั้งหมู่คณะ ก็ตรวจมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอย่างอ้อมมาทำงานอย่างเงี้ย อ้อมรู้เลยว่าอ่ะสมมติอ้านทำงานกับอ้อม อ้อมตรวจอ้านสบายใจ ใช่ไหมก็ตรวจให้กันมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่และที่สำคัญเราก็จะได้รู้ตัวเองเพราะบางทีเราอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง แต่อ้าวปุบปับขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องเผลอแบบว่าว้ายตื่นเต้นอ้านก็จะไม่ต้องตื่นเต้นหรือคนที่เจออ้อมก็ไม่ต้องตื่นเต้นทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นข้อตกลงระหว่างคุณกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมของคุณไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแต่ถ้ามันมีกฎร่วมกันหรือขอความร่วมมือร่วมกันมันก็เป็นไปด้วยกันอันนั้นน่ะมันจะทำให้เราอยู่กันง่ายขึ้นนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับข้อความที่หยุดสิบสามขาดสิบสี่นั่นแปลว่า ลาเองสินะหยุดสิบสามขาดสิบสี่งั้นเที่ยวให้มีความสุขนะคะคุณได้หยุดติดกันตั้งสี่วันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้เงินเป็นเรื่องสำคัญกับคุณผู้ฟังอีกชั้นเข้าเรื่องเงินก่อนการหยุดหลายวันมันก็ต้องจำเป็นต้องใช้เงินแต่เงินในที่นี้อาจจะเอาเงินไปเที่ยวไปดูแลตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่า คุณกำลังอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภค หรือนำไปเสริมสภาพคล่องการเงินเพื่อเอาไปลงทุนประกอบธุรกิจคุณต้องการเงินก้อนที่พร้อมใช้ลองให้บ้านคอนโดหรือที่ดินของคุณเป็นตัวช่วยคุณนะคะธนาคารออมสินค่ะขอแนะนำสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งเป็นสินเชื่อที่เปลี่ยนทรัพย์สินที่ปลอดภาระให้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านหรือว่าคอนโดโดยผ่อนต่ำนะคะเพียงแสนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนหกเดือนแรกดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม อาร์ อาร์ สามจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหกเดือนแรกค่ะวงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทและผ่อนสบายนานสามสิบปีโดยสามารถยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะจริงๆเหมือนอ้อมได้ยินข่าวอะไรบางอย่างของออมสินอ้อมจำไม่ได้มันมีอีกข่าวที่เขาเปิดบริษัทลูกซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะตัดจบมาที่ข้อความคุณผู้ฟัง ทางนี้รอดมาทุกซีซั่นเครียดจนน้ำหนักลงจริงๆเหรอแต่ซีซั่นนี้ไม่รอดแล้วเพิ่งหายมาครึ่งเดือนดีที่อาการไม่หนักพอเป็นแล้วปลดล็อกจริงๆค่ะแต่ก็ยังดูแลตัวเองเหมือนเดิมอ๋อนั่นแปลว่าพอเป็นปุ๊บ ไม่ได้บอกว่าอ๋อฉันมีภูมิแล้วฉันปล่อยไหลก็กลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็ถือว่าอ่ะดีคุณผู้ฟังรู้สึกปลดล็อกก็โอเคเห็นไหมคนแต่ละคนประสบการณ์เดียวกันแต่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส
ร่วมมีตโดย เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม มีให้ครบเพื่อโอกาสดีๆ
จันหน้าท่าน ซี อี โอ ลานะคะคุณผู้ฟังท่าน ซี อี โอ ลาเพราะฉะนั้นก็จะเหลือโปรดิวเซอร์แล้วก็เด็กฝึกงานเพราะฉะนั้นก็เลยมีการไหว้วานให้เลขามารับหน้าที่แทนค่ะคุณผู้ฟังจะเจอกับเลขาแนนนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะกับสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ตั้งแต่วันนี้เพื่อโอกาสดีๆที่จะมาค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน